อ่าบ่ใช้ก็แล้ว
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ทำให้มีคำสั่งย้ายผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดไปช่วยราชการที่กรมราชทัณฑ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อนายอดิเรกจำรุนหินที่เป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติดแรกเข้าพร้อมกับนักโทษอีก เก้า คนก่อเหตุทำร้ายผู้คุมทุบตีที่ใบหน้าก่อนจะจับโยนลงจากชั้นสองของอาคารบริเวณศูนย์กักโรคโควิด สิบเก้า ในเรือนจำชั่วคราวรอบเมืองอาการสาหัสก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้และนำตัวผู้ก่อเหตุทั้ง สิบ คนย้ายไปที่เรือนจำขอนแก่น จากการสอบสวนตำรวจพบว่าผู้ต้องขังพยายามจะแหกห้องขังเพราะว่าไม่พอใจที่ถูกกักตัวรวมกันภายในห้องแคบๆจึงฉวยโอกาสตอนผู้คุมเผลอจับเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองค่ะแต่พอไม่ได้รับการตอบสนองและยังมีการสั่งตรึงกำลังเข้าล้อมปราบก็เลยไม่พอใจจนเกิดการทำร้ายผู้คุมขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่าบ่ใช้